อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้มาทำขนมจีนน้ำยากินกันดีกว่าค่ะ แต่วันนี้จะใช้เป็นวิธีลัดนะคะทำน้ำยาใน 3 นาทีจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะสำหรับเส้นขนมจีนนะคะ ใครติดตามกันจะเห็นว่าใช้ยี่ห้อนี้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายค่ะ ซื้อที่ Coles ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ราคา 4 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 100 บาทไทยค่ะ ส่วนน้ำยานะคะนี่ค่ะ เห็นที่ร้านขายของเอเชียแถวบ้านนะคะ ก็เลยซื้อมาลองชิมดูเป็นยี่ห้อแม่สีนะคะ เป็นน้ำยากึ่งสำเร็จรูป อ่านข้างกระป๋องดูแล้วมันดูทำง่ายก็เลยอยากจะลองชิมดูค่ะ ก็เขาบอกว่าให้ใช้เครื่องแกง1กระป๋องนี้นะคะ กับน้ำเปล่าอีก1กระป๋อง ผสมรวมกันแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดค่ะ กินได้ประมาณ 1-2 ท่านนะคะ ก็แอบดูน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูค่ะ แล้วก็หันกลับมาต้มเส้นขนมจีนต่อซึ่งก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าน้ำยาเสร็จแล้วค่ะภายใน 3 นาทีนะคะ ก็โอเคน้ำยารอไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเส้นขนมจีนจะตามมาจ้ะแล้วก็มาดูน้องขนมจีนต่อนะคะ ก็อีกสักพักใหญ่ๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เตรียมชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะปกติจะเป็นคนชอบทำขนมจีนน้ำยาใต้กินเองนะคะ แต่วันนี้อยากจะลองดูค่ะ เพราะว่ามันดูง่ายแล้วก็เสร็จเร็วมากนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเตรียมเครื่องแกงหรือเตรียมอะไรหลากหลายนะคะ สรุปถือว่าใช้ได้เลยค่ะ รสชาติโอเคเลยนะคะเหมาะคนที่ไม่เคยทำน้ำยากินเอง แล้วก็อยากจะกินขนมจีนน้ำยานะคะ ส่วนตัวนี้เติมน้ำปลาไปหน่อยแล้วก็พริกป่นด้วยค่ะ มันจะได้เผ็ดขึ้นค่ะ